สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 ครับ 17 นาฬิกา 10 กว่านาทีนิดๆนะครับ วันนี้ผมก็มายืนให้กำลังใจท่าน ดร.ทักษิณชินวัตร เป็นวันที่ 6 ครับ ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่ง ผมได้พบ รถหลายหมื่นคันที่วิ่งอยู่ ได้มองเห็นป้ายที่ผมถืออยู่ ผมมีความรู้สึกว่าบรรยากาศมันเหมือนกับ หลังรัฐประหาร 2549 ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ครับ ถนนเส้นนี้ถนนงามวงวาน รถเป็นหมื่นๆแสนๆคันที่วิ่งผ่านเนี่ยนะครับ ผม รู้ว่าการที่มา ใครที่จะมายืนที่เนี้ยตอนเย็นๆเนี่ยมันยากเหมือนกัน การเดินทางลำบากค่าแท็กซี่แพงค่าเดินทางแพง ทำให้ผมนึกถึง นโยบาย รถไฟฟ้า 20 บาทนะครับที่ ต้อง ถูกยกเลิกไป เสียดายจริงๆครับ ใครที่ไม่ได้มานะครับก็ ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ย ทำคลิป นะครับให้กำลังใจท่านนายกทักษิณ แล้วก็โพสต์ไปใน LINE ใน YouTube ใน Facebook ของท่านก็ได้ครับ ท่านอาจจะไม่ชอบ ดร.ทักษิณก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่หลักสำคัญของ ประชาธิปไตย หลักนิติธรรม ของประเทศ จะต้องอยู่ เพราะว่า ท่านทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม จากคณะรัฐประหาร และกลุ่ม คณะ ที่สมคบคิดกัน ล้มล้างประชาธิปไตย มาตลอด 20 ปีครับ เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ปกติยิ่งท่านทักษิณ เข้าไปอยู่ใน เรือนจำครั้งนี้ ทำให้ผมนับถือท่านมากขึ้น และทำให้ผม เห็นถึงความทรหดอดทน เห็น <coughs> แรงบันดาลใจ เห็น passion ของท่าน ในการที่จะทำให้ประเทศ กลับสู่ประชาธิปไตยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ทำคลิป แสดง ถึงจุดยืนของท่าน ต่อประชาธิปไตยไม่ต้องต่อทักษิณก็ได้นะครับต่อประชาธิปไตย ของประเทศไทย ให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตยมีหลักนิติธรรมและให้มี รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศก็จะ ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ยืนต่อนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ